บรรยากาศของการ
พระบุญเกิดนิมนต์นะครับพระบุญเกิดโอภา
มอบ ทุน มอบทุนการศึกษาประจำปีพุทธศักราช 2568 อันนี้พระครูประกาศสมาธิคุณ เจ้าอาวาสวัดสุวรรณประสิทธิ์ เจ้าคณะแขวงคลองถมก็ได้มา
ครับ สาม พระ
อยู่ประจำที่แล้ว
จารุ
จะได้
นะครับ
จะได้มอบ
สี่ พระมหาประกาศกตปุญโญนะครับ ห้า พระมหาสุรพล สุรพโล หก พระมหาการติสะวโร
ครั้งเดียว ไม่ต้องกราบ ครั้งเดียวพอครับ
เจ็ด มหากำชัยสติสัมปันโนนะครับ ทั้งหมดเจ็ดรูปนะครับ
ครั้งเดียว ครั้งเดียว
ก็
ครั้งเดียว ครั้งเดียวครับ
เรานะครับ รับนั่นเลยครับ ก็ต่อไปก็
ครั้งเดียวครับ
สู่เรื่องนะครับ ทุนการศึกษาของเด็กนักเรียนนะครับ ของเด็กนักเรียน เริ่มตั้งแต่โรงเรียนป่าค่าวิทยานะครับ แต่ก่อนที่จะนั่นก็กล่าวความเป็นมาของนะครับ ความเป็นมาของเรื่องทุนการศึกษานะครับ ที่ตั้งขึ้นมาว่าความเป็นมาเป็นไง ก็จะเรียนเชิญให้ท่านพันตำรวจเอกสุผล สุขนารักษ์นะครับ เป็นผู้นะครับ เป็นผู้
ของการรับทุนการศึกษา
ครูสอนบาลี อ๋อ โทษทีครับ ผมอ่าน ครูสอนบาลีนะครับ พระมหาวิเชียร อนุตตโรนะครับ
ฝากบุญรักษ์ มหาสรัญญู อาจารย์สอนหน่อย
อติ
อาจารย์สอน
สัทโธ พระมหาหมูรักษ์ นาควโร พระมหาพันทอง พัน
ครั้งเดียวครับ ครั้งเดียว
ธรรมปโตนะครับ สี่รูปนะครับ สี่รูปนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวจบจากพระคุณเจ้าที่เป็นพระผู้สอนเรียบร้อยแล้วก็จะให้นะครับ พระท่านพันตำรวจเอกสุผล สุขนารักษ์นะครับ เป็นคนอ่านความเป็นมาของทุนการศึกษานะครับ ขอบพระคุณครับ
อาจารย์นิมนต์ถ่ายรูปหน่อย อาจารย์มหา อาจารย์นิมนต์ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อย แต่เจ้าหลบแป๊บนึง อาจารย์มหานิมนต์ทางนี้ครับ ที่มาเอาทานของนี้
ถ่ายรูปก่อน รับทุนแล้วก็ถ่ายรูป ถ่ายรูปรวมกัน มอบกิตติบัตรให้กับญาติโยมที่
ทั้งสมองนะครับทั้งกำลังทรัพย์
ได้ ช่วยอุปถัมภ์
ทั้งกำลัง
โครงการ
กายนะครับ
ของการ
ซึ่งอายุ 80 กว่าแล้วนะครับเป็นกำลังสำคัญในการจัดงานต่างๆแม้กระทั่งงานนี้นะครับ
จัดงานของวัดสุวรรณประสิทธิ์นะที่
ท่าน คุณอุดมเนี่ยเป็นคน หัวเรี่ยวแรงนะครับติดต่อทุกอย่างแม้แต่ คนที่ จะรับทุน นะครับมา เด็กโรงเรียนประภาสทุกเอ มาครับมาครับมาเข้ามาในนี้เลยครับมาเรียงแถวกันเลยลูก
แล้วก็มอ บทุนต่อ
นะครับเรียงรายชื่อเลยตั้งแต่ป .1 นะ
มอบทุนกับ เด็กนักเรียน
มานะครับ ครับทุกเอเลยครับเข้าไปเลยครับ ก็คือถ้าผู้ชายก็ยกมือนะครับมองนะครับผู้ชายยกมือนะครับ
โรงเรียนประภาสวิทยาแล้วก็โรงเรียนวัดบางเตยโรงเรียนพิชัยพัฒนานำมารับ
นะครับ เดี๋ยวรอนิดนึงเดินหน้ามานิดนึงนะลูกเดินหน้ามานิดนึงมันต้อง12
ทุนการศึกษา
คนนะ กลุ่มเอจากโรงเรียนประภาส12 คนนะครับ เดี๋ยวครบก่อน
เด็กๆ
ครบหรือยังครับ3 5 6 7 8 9 10 11 12 12ครับ เดินเข้าไปเลยลูกเดินเข้าไปหาทำไงถอนสายบัวลูก เอามือยื่นไปมือนึงรับ
สองมือนะคะลูกมาทางนี้เลย
รับ แล้วเดินมาข้างนี้
เดินมาทางนี้เดินออกทางนี้
ออกมาทางนี้เลยครับออกมาข้างนี้เลย มา เดี๋ยว ก็เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวก็ถ่าย นะฮะครับทีละชุดมานี้ลูกมานี้อันนี้ ก็เดี๋ยวหมดชุดหนึ่งอาจารย์ไหนที่จะเป็นคนถ่ายรูปไว้ให้เป็นที่ระลึกก็เตรียมตัวนะครับ ไปตรงอาจารย์ก็แล้วเมื่อกี้ผมอยู่ตรงนี้คนเดียวก็เลยไม่มีคนประสานนี่นะครับ เดินไปทางนู้น ไป เดินทางนู้น เดินไปทางซ้ายมือท่านพระครูอากาศ ตามเพื่อนไปเลยนะครับ ถือของมือไปเลย ครับ รับไปเลยลูกอีก นะครับเดี๋ยววนมานี้หน่อย เดี๋ยวถ่ายรูปเนี่ยตัวเล็กๆอยู่ข้างหน้านะครับ ตัวหลังอยู่ข้างหลังยังไม่ต้องออกไปครับอยู่นี่ก่อนโรงเรียนภาค ฮะเอาออกไป อ๋อไม่ใช่ครับอ๋อ ไม่ครับที่ว่า โอเค ไม่เป็นไร สุดคนนี้ใช่ไหมครับที่กรุ๊ป A เนี่ย ประภาสครับสุดคนนี้ใช่ไหมครับที่กรุ๊ป A
ยาวต่อมาแล้วอะค่ะ
อันนี้นี่กรุ๊ป A ทั้งหมดใช่ไหมครับหรือไงหรือเรียงทั้งหมด A B
หนูก็งงไม่เป็นไรค่ะมาครบแล้วจะได้ทีเดียว
คือเรียงต่อไปเลยฮะ A B C D นะครับ ต่อไปนะครับ ก็ นี่มันของอาจารย์ครับ หมดแล้ว ครับแล้วก็พี่ดม อีก 6เนี่ยขอบคุณอันนี้
หมด อีกชุดหนึ่งใช่ไหมเนี่ยโรงเรียนคนละโรงเรียน
ครับ อาจารย์มอบเลยครับอาจารย์มอบเลยครับ เชิญ ไปเข้าไป มือนะครับ ครับ ประภาสครับประภาสยังเหลืออีกชุดหนึ่งเดี๋ยวของเอยูครับ
นั่งต่อ ถอยหลังถอยหลังนั่งชิดถอยหลังนั่งชิด ถ่ายรูปเอาซองไว้แบบนี้นะคะ ถือไว้อย่างนี้ นั่งชิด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  สวัสดีครับยังโต้
เดี๋ยวกรุ๊ปดีของประยูนนะแล้วของเอยูนะกรุ๊ปดีอ่ะ ใครมอบ ไม่ใช่ว่าใครมอบ
หมดยัง
ใครมอบ ก็ไหนอ่ะ
คนละโรงเรียน คนละโรงเรียน
ก็ นะ
ตามลำดับ ชุด
เขายังไม่มาอาจารย์มอบแทนไปเลยนะครับของเรียนเราค่าต่อเลยครับกรุ๊ปดีกรุ๊ปดี พอดีคนมอบเขาไม่ค่อยแข็งแรงนะครับก็จะ90ละ
เดินมาเลยไอรีนเดินมาค่ะมานี่ลูก
นะครับ ชุดนี้ได้จาก ลูกสาวของคุณประยูรแจ้งโชติก็คือ เดี๋ยว เขา เป็นรองอธิบดีนะครับผู้พิพากษาศาลฎีกานะครับแล้วก็ ศาลอุทธรณ์นะครับแล้วก็ เคยเป็นศิษย์เก่า นะครับเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนประภาสรุ่นแรกๆเลยนะครับก็ให้ความอนุเคราะห์โรงเรียน วัดต้นเตยเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง นะครับ ขอ
หมดยัง
เดี๋ยวหมดคนสุดท้ายแล้วเนี่ย หนูอย่าเพิ่งดูซองลูก มาใส่รูปกันก่อนนะ ใครรู้ว่าตัวเล็กๆ อยู่ข้างหน้านะ คนหลัง
เรียบร้อย เรียบร้อย ถ่ายรูป
โตหน่อย ป.6
ถ่ายรูปร่วมกัน
สูงๆ